ฮัลโหล Osann คาร์ซีท40 ปีมาตรฐาน I-size บอกเลยว่าราคาไม่ถึงหมื่น Chack List ความคุ้ม Osann One360 ที่คุณแม่ต้องเลือก คุ้มแรกนั่งได้ตั้งแต่แรกเกิดถึง 12 ขวบ ใช้ยาวๆจนน้องโต คุ้มที่ 2 ให้ความปลอดภัยแบบไม่มีกั๊กผ่านการทดสอบมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุด I-size และลิขสิทธิ์เดียวจาก Osann กับฐานคาร์ซีทที่ถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันการพลิกคว่ำเมื่อเกิดอุบัติเหตุ มาพร้อมกับระบบ SIP ป้องกันแรงกระแทกจากด้านข้าง ไม่พอ support ด้านข้างให้มาถึง 4 ชั้น ปกป้องอย่างเต็มที่ คุ้มที่ 3 ฟังก์ชันให้มาแบบจัดเต็มหมุนได้ 360 องศา คุณแม่พาน้องขึ้นลงรถแบบไม่ต้องเอี้ยวตัวเลย ที่พักเข็มขัดแม่เหล็กไม่เกะกะ ช่วยให้แม่จัดท่านั่งน้องบนคาร์ซีทได้ง่ายยิ่งขึ้น คุ้มที่ 4 ท่านั่งเราไม่ร้อน ถักทอพิเศษ เพิ่มการระบายอากาศ ไม่อับชื้น anti-bacteria ถึง 99.99%ที่สำคัญ นุ่มๆ นั่งสบายหลับเพลินทุกการเดินทาง และถอดซักได้ทุกชิ้นเลยค่ะ คุ้มที่ 5 รับประกัน 3 ปีเต็ม เกิดอุบัติเหตุไม่คาดฝันเปลี่ยนฟรีคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม แม่ๆสามารถเป็นเจ้าของความคุ้มค่าทั้งหมดนี้ได้ราคาไม่ถึงหมื่นปังมาก มาพร้อมรางวัลสุดยอดแบรนด์คาร์ซีทมากมายจากทั่วโลก การันตีคุณภาพที่คุณแม่ไว้วางใจได้ สำหรับใครที่กำลังมองหาคาร์ซีทที่คุ้มค่าคุ้มราคาปลอดภัยฟังก์ชันครบครัน แถมเป็นแบรนด์ตัวจริงเรื่องคาร์ซีทถึง 40 ปี แนะนำนี่เลยค่ะ Osann One360 ช็อปได้ที่ Rocking Kids เท่านั้น